เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหา
มีอะไรกันด้วย
น้ำมันเปลือกท่านเจ้าเมืองมาแล้ว
อ้าวนั่น
กับผมกำนันเปลืองขอรับท่านเจ้าเมือง
อ๋อ เราเพิ่งพบกันเมื่อวานตอนประชุมนี่ แล้ววันนี้มาทำไมอีกหรือ หรือว่ามีอะไรที่ไม่ชัดเจนด้วยกำนัน
ที่กับผมมาในวันนี้เพื่อมาหาขุนทองจันทร์โดยเฉพาะขอรับท่านเจ้าเมือง
กำนันเปิ่งบอกว่าลูกสาวที่ติดเมียมามีอาการผีเข้าขอรับท่านเจ้าเมือง
ผีเข้าหรือเรื่องอะไรกัน
ขอรับ มันประกาศตัวชัดเลยว่าเป็นผีไอ้ใจคนรักของนางปิ่นลูกเลี้ยงของกับผมเองนะขอรับ
คนรัก แสดงว่าในใจคงจะตายแล้วถึงเป็นผีมาสิงร่างสาวของคนรัก
ขอรับ มันตายเสียเมื่อวานตอนเย็นพอตกหัวค่ำมันก็เข้าสิงเลยขอรับ
แสดงว่าเป็นผีที่เฮี้ยนมากนะขอรับท่านเจ้าเมือง
ใช่ ผีบางตนตายขณะที่กำลังคับแค้นหรือยังไม่อยากตายเพราะมีห่วงอยู่ เมื่อต้องตายพอรู้ตัวดวงวิญญาณก็ไม่อยากไปไหน ยังคงแข็งขืนอยู่ต่อด้วยสาเหตุอันใดสักอย่างหนึ่ง
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มีอะไรด้วยหัวหมู
คือกับผม จะมาขอลาราชการสัก 3-4 วันนะขอรับ
จะลาไปไหนกัน
ไปหมู่บ้านญาติของกระผมขอรับ กระผมก็มาอยู่ที่นี่นานนับปีแล้วยังไม่เคยไปเยี่ยมญาติผู้นี้เลยนะขอรับ ก็เลยจะขอลาไปเยี่ยมสัก 3-4 วันนะขอรับ
งั้นก็ไปสิ ข้าก็จะไปที่หมู่บ้านกำนันเปลืองเหมือนกัน
อ๋อ อยู่ใกล้หมู่บ้านที่กระผมจะไปเชียวล่ะขอรับ
อ๋องั้นก็ดีเลย ข้าจะไปที่หมู่บ้านกำนันเปลืองสักไม่เกิน2 วันพอเสร็จจากที่นั่นแล้วข้าก็จะไปที่หมู่บ้านที่หัวหมูจะไปนั่นแหละ
ดีเชียวขอรับ คนทางหมู่บ้านคงจะดีใจไม่ใช่น้อยที่ท่านเจ้าเมืองจักมา กระผมจักเป่าประกาศให้รู้โดยทั่วกันเชียวล่ะขอรับ
ก็ดีหัวหมูแต่ว่าอย่าให้มากพิธีนะพิธีเลี้ยงดูปูเสือไม่เอา
ขอรับ เยี่ยงนั้นกระผมขอล่วงหน้าไปก่อนนะขอรับเฮ้ยป่าเจ้าขำ
อ้าวคนขำไปด้วยหรือ
กระผมกลัวเจ้าเข้มมันจะเหงานะครับ
แล้วเจ้าไม่กลัวท่านเจ้าเมืองจะเหงาหรือ
ท่านเจ้าเมืองมีท่านปันสอนอยู่ทั้งคน จะกลัวเหงาทำไมล่ะขอรับเดี๋ยวท่านปันสอนก็พาเพลิน ไปก่อนครับ
เอารีบไปเถอะเดี๋ยวจะมืดค่ำไปก่อน
ขอรับไปมุ้ย
ท่านเจ้าเมืองจะไปช่วยกับผมสักหน่อยได้ไหมขอรับ กับผมเองก็ไม่มีวิชาอาคมเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ทางบ้านก็มียายสายที่ตั้งสำนักเกี่ยวกับผีสางนางไม้ที่เขาเรียกว่าทรงเจ้าเข้าทรงนะขอรับ ชาวบ้านก็ต่างงมงายให้ไปเชิญผีเชิญวิญญาณญาติของตนที่ตายไปแล้วให้มาหา <laughs> แต่กับผมเองอ่ะหาชื่อนางสายไม่ขอรับ
ได้ เดี๋ยวข้าจะไปช่วยนะ กำนันกลับไปก่อนเถอะเอาไว้วันพรุ่งนี้ข้าจะไปหมู่บ้านกำนัน
ขอรับ
กำนันเปลืองพักที่เรือนข้าก่อนนะ แล้วพีราเช้าค่อยไปด้วยกันหรือจะไปพร้อมท่านเจ้าเมืองก็ได้ ท่านเจ้าเมืองจะไปเยี่ยงไรขอรับไปม้า ไปด้วยเกวียนหรือจะไปทางเรือขอรับ
ข้ามีวิธีไปแล้วกันเพราะมีแค่ข้ากับพันสอนเท่านั้น ส่วนเจ้าหัวหมูเข้มกับพลคำก็ขอลาไปเยี่ยมญาติไปแล้ว พอเสร็จจากเรือนกำนันเปลืองข้าก็จะไปหาสองคนนั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวกับผมกลับเองนะขอรับ เพราะว่ากับผมเอาเกวียนมาจากเรือนด้วย
งั้นก็ดีเลย งั้นกลับตามสบายนะกำนัน
ขอรับ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน
นแสนสถาน